สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีค่ะ พี่น้องวัน วันดี <laughs> วันดีก็ว่าได้นะคะ พี่น้องคือมื้อนี้ค่ะญาติน้องแหม่มนะคะ บ้านน้านะคะ คือหลังนี้นะคะ บ้านคุณน้านะคะ อันนี้คือบ้านน้องแหม่มนะคะ เพิ่นจะทำบุญบ้านนะคะ เพิ่นจะเฮ็ดบุญเฮือนนะคะมื้อนี้ก็ถือโอกาสห่อข้าวต้มนะคะ พี่น้องแต่ว่าน้าบอกว่าให้น้องแหม่มไปซื้อข้าวปุ้น กับตำบักหุ่งมาให้พี่น้องก่อนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปเอาเงินก่อน เสร็จแล้วไปเสร็จแล้ว ขออนุญาตไปเอาตังค์ก่อนนะคะ น้ำมะ ใช้เงิน
น้ำแม่มึงน่ะ
เอาเอาแล้วอีแม่ก่อนเตี๋ย
เอาไปเฮ็ดหยังลูก ซื้อกระปุ่นให้พี่แม่
ซื้อยังเนี่ย
ซื้อเจ้ากระปุ่น
อันนี้แผนกแม่ครัวนะคะ
อันเอาข้าวปุ้นน้ำเอาน้ำหวดมานำไปลูกแลเร็ว
เออนั่นน่ะกระปุ่นก็มันหวดน่ะไป
เจมะ แม่ดา
เอ๊ะพอดีกลับมาป่าสุก
เอาข้าวปุ้นจักโล
ไปลูกกูบอกแม่มึง
อีแม่สิไปนำบ่
อืม
ใหญ่กองไปใส่นอกบ้าน ตามล่าหาตังค่ะพี่น้องพูนผู้แผนกกล้วยลูกกับแผนกกล้วยลูกยิงยิงอ่อยเจ้าสาวเจ้าสาวคลิปก่อนค่ะเจ้าสาวคลิปก่อน กล้วยลูกต้นเตียนตอนนี้เขาได้ลูกแล้วพี่น้องเหลือแต่น้องแหม่ม <laughs> ป้าแม่ ไปซื้อข้าวปุ้น ไปซื้อข้าวปุ้นเด้นะมาบอก ไปกันนะคะไปซื้อข้าวปุ้นกันนะคะเอาแม่มถือกล้อง ตามล่าหาตามล่าหาข้าวปุ้นนะคะ เราจะตามล่าหาข้าวปุ้นกันนะคะ พี่น้อง ไปซื้อข้าวปุ้นมาเอาบุญบ้านกันนะคะตอนนี้เราก็ให้ญาติญาติรออยู่ที่บ้านนะคะโอเคนะคะไปซื้อข้าวปุ้นกันเลย เฮลตอนนี้เราก็ถึงร้านข้าวปุ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องตอนนี้เราจะมาเลือกข้าวปุ้นว่าเดี๋ยวจะโล พัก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 ลูกบ่ เอาสักถุงหนึ่งก็ได้ คือบอก
อันนี้อันนี้ก็กระปุ่นมุนถุงเท่าไหร่นั่งสิบบาท
เอาสักโลนี่สาม สาม
เอาเอาทั้งสองเลย เอาเท่าไหร่ แม่แม่ ขายขายจังไดสิกันน้ำ
ตอนนี้นะคะกำลัง
ปัญญา
ทำความ อ่า ปรึกษากันนะคะ ว่าเดี๋ยวจะขี่จักลูกกันสิพ่อกันนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ขออนุญาตเลือก ขอบคุณก่อนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เฮาได้สินค้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ฝ่าวเมื่อพี่น้องเพราะว่าพี่น้องผู้มาห่อข้าวต้มคุณยายคุณตา
รอกินอยู่ค่ะ
ทากินเขานะคะโอเคนะคะไปกันเลยค่ะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องช่วงนี้ช่วงพักกินข้าวค่ะ ช่วงกินข้าวค่ะ ผู้อิ่มก็อิ่มแล้วผู้บ่ได้อิ่มก็บ่ได้อิ่มนะคะน้ำมันนี่กินหลายกว่าหมู่
ว่ากูเป็นผู้ทำเนาะ
<laughs> กูเป็นผู้ทำกูก็ต้องกินหลายกว่าหมู่ตัวละว่า บ่ได้บ่ได้เอาลงคลิป เสียงเสียงหันเสียงมันสิติด พุ่นนะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ อ่าส่วนที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นห่อข้าวต้มก็อยู่ด้านนอกนะคะ เอามือกล้องเขาคือไปนั่งอยู่ในหันเสือขาวๆโอ้ หากินแอมกินมือกล้องนี่พี่น้องนี่งานละร้อยผู้เด้อเพิ่นได้นี่ <laughs> นี่ยายๆนะคะ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดขันดอกไม้บ่แม่ ขันดอกไม้พักกินข้าว <laughs> คนน่ะยายแต่ละคนพี่น้อง นั่งเหยียดขาลอยซ้อยนี่คือปวดขาได้นี่ <laughs> ปวดขานี่ล่ะผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮามีบุญมีงานเพิ่นก็มาตุ่มมาโฮมกันพี่น้องอายุมั่นขวัญยืนสุคน นะคะอันนี้ถ่ายไปแล้วลูกหลานอยู่กรุงเทพก็ได้เห็นได้นี่เออเห็นแม่เจ้าของนางอกนางเฮ็ดข้าวเม่าเขียวแมว <laughs> นางเฮ็ดตุปูติปิอยู่ ตั้งแต่เป็นสาวหัวหัวหัวดำหัวสีแดงค่ะ
แต่อีปุ๋ยมันจะอยู่จันยังว่าพูดหยังที่ไทยหยัง
<laughs> เฒ่ามาผมเปลี่ยนสีพี่น้องมีแต่คนสีสีผมงามๆบางคนก็ให้ไล่ <laughs> สีนี่แหละที่ยอดนิยมพี่น้องสีฮิตนะคะ เออ เออ <laughs> อันอันนี้แม่นะคะแม่ย่ายนะคะผู้นี้แหละพี่น้องเป็นคนเฮ็ดอ่าคันค่ายอ่อให้น้องแหม่มย่ามไปล่ำนะคะ พระอันพันข้ามหมาคำผู้ให้น้องแหม่มนะคะ แม่ป้องนะคะ อันนี้ย่ายๆสุขูสุคนเดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปเบิ่งด้านนอกค่ะผู้ห่อข้าวต้มก็ห่อไปอันนี้ช่วงพักเบรกนะคะย่ายๆเฮากินข้าวนะคะพี่ เดี๋ยวจะพาไปดู แผนกห่อข้าวต้มพี่น้องนะคะ นี่ด้านนอกนะคะ นี่แผนกห่อข้าวต้มพี่น้อง นำทีมโดยแม่ผู้ใหญ่บ้าน
ยังโฆษณาอย่างเดียวนี่
โคโคโฆษณาโฆษณาการห่อข้าวต้ม อันนี้ข้าวต้มข้าวต้มมัดเด้เนาะข้าวต้มโคมข้าวต้มมัด นี่แหละพี่น้องบุญบ้านเฮานะคะเฮ็ดซอยกันร่วมแรงร่วมใจ ยังรักษาวัฒนธรรมเก่าๆไว้พี่น้องนะคะ มื้ออื่นนะคะเป็นเป็นบุญบ้านนะคะบุญเฮือนนานะคะ ครบปีที่สองนะคะปีที่สองนะคะอีกปีหนึ่งปีหน้าก็ปีหน้าก็ครบ ปีหน้าก็ครบสามปีนะคะเพราะว่าการเฮ็ดบุญเฮือนเฮาต้องเฮ็ดให้มันครบสามปีนะคะพี่น้องถ้าไม่ครบถ้าเว้นระยะปีหนึ่งสิได้เริ่มมานับหนึ่งใหม่พี่น้องได้มาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ มันก็สิได้เริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มจากศูนย์ใหม่นะคะนับไปนะคะ
ของเบิดเลยเด้อหมดเลย
เอาเกี่ยวกันบ่กับแจวนั่น
แกก็ว่าซั่นแหละ
คุณหาตองสิวอยู่ครับเดินบนกับไปเอามาซื้อตัวเย็น
เออ ตัวน่ะพี่น้องมึง
ตองสิบ่พอมันสิเหลือก็จัง่ใส่
นี ข้าวต้มพี่น้อง
เนาะ
อันนี้ถั่วดำนะคะโอ้เอ้าเอ้าโอ้ยสีม่างพระเขาเพิ่นละพี่น้อง
แป้งเหลือแบบหลาย
นี่นะคะ
ตองมา
แอมเอาไปตองไปแอมไป
อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าวต้ม ข้าวต้มมัดข้าวต้มโค้มบ้านเฮานั่นเองนะคะพี่น้อง เอาไอแอนคือทำงานได้บ่มีแนวลอง <laughs> ต้องลองซะก่อนตัวลองกับเตย <laughs> นี่นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศบ้านๆของเฮานะคะ มาเบิ่งด้านนี้นะคะ อันนี้ด้านเตรียมของนะคะหมอแหกแตกกระโปะค่ะพี่น้องอันนี้แม่ทำค่ะแม่ทำคนสวยย่างเก็บใบตองค่ะเอ้าอิ่มแล้วบ่มือกล้อง อิ่มก็มาทำงาน เออ แซ่บบ่อีกอีก แซ่บครับ ว้ายยองยองร้านไปคือช่วยแถวว่าสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว้า
โอ้ยเขินเขินเขิน
<laughs> เกิน <laughs> คักได้ช่วย เออ นี่ แผนกพักผ่อนก็มีพี่น้องแม่โส <laughs> อิ๊ว แม่โส อันนี้คุณยายค่ะคุณยายใบ แซ่บบ่ อืมแซ่บ กินหลายๆพ่อใหญ่ออกมาบ่ได้พี่น้องพ่อใหญ่กุจูกระจาคือสิแม่นมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะมันจังสิออกมาแต่เช้า นะคะอันนี้คือบรรยากาศ งานของเฮา น้ำหัวกระปุ่นใส่ได้บ่แม่ตุ้ย แซ่บอยู่แม่นบ่ นี่นะคะ กินข้าวแล้วก็เริ่มบรรเลงกัน ห่อข้าวต้มขนมต่อพี่น้องนะคะ อืม ทำงานต่อนะคะ เฮ็ดหลายปานนั้นบ่นะมะ เฮ้ยนะมะ
ใส่หมอน้ำหัวกระปุ่นอย่าเกลียดนี่บ่แม่มอัพ
อิหยัง
แม่มเทน้ำหัวกระปุ่นใส่
เฮ็ดหลายปานนั้นบ่ขนมน่ะข้าวต้มน่ะแม่
นี่เด็กกระต้มเฮ็ดซ้ำกับพ่อตัว มาเมียนเด้อตุ๊กกิ๊ก
มันได้ยินเขาอยู่สั่น อันนี้น้องสาวค่ะ ป้าดหุ่นสเลนเดอร์พี่น้อง อุ้ยขอดเป็นขอดหายก็ขอต้มมัด
มึงเลยมึงจะไล่
ทั้งผู้เว้าทั้งผู้ทั้งผู้เว้าทั้งผู้สิกิน ไปเบิ่งด้านในคุณยายกองทำอะไรอีเมียเฮ็ดหยัง อันนี้คือบ้านยายนะคะ ป๊าด ใช่ได้ปะล่ะ น่ะ อันนี้น้องแคนนอนครับ มาแคนนอนมาเก้อเลอมาเก้เล่
แต่ว่าวงเล็บอดอัวว่าซั่น
โอนวัว <laughs> โอนวัว ลูกเด็กเล็กแดง ในครัว เฮ็ดหยังแม่
ขอบคุณใส่น้ำ ใส่อันนี้น้ำปลา
โอ้อันนี้ขนมแล้วแหละแม่นบ่นี่ ใส่หยังแม่
ใส่ถั่วเหลือง
อันนี้ใส่ถั่วเหลืองพี่น้อง อันนี้ใส่หยังนี่
ถั่วเหลืองคือกัน
ถั่วเหลืองคือกัน ตอนนี้กำลังหนึ่งนะคะพี่น้อง
หนึ่งยุคซึ่งบ่ว่าง
ซึ่งไม่ว่างเปิดได้บ่
ได้
นี่พี่น้องกำลังหนึ่ง
แต่ว่างูเห่าขึ้นหัดเด้อ
นั่น เอาอีกแล้วย่ายกล่อง สองสาม ว้าว หอมพี่น้องแต่ว่าน้องแหม่มบ่ค่อยมักหนูหนูบ่ค่อยมักขนม หนูจะมักเป็นข้าวต้มโคมมากกว่ามันแซ่บนะพี่น้องบ่ได้บ่ได้ผัดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบข้าวต้มโคม เหมือนบ้านเฮาเลยนะคะ อันนี้คือตัวบ้านของน้านะคะเฮ็ดบุญนะคะมื้ออื่นเพิ่นสิอ่า ทำบุญบ้านเพิ่นสงสัยเพิ่นจะเพิ่นเอาพระไว้ด้านนอกบ่อย โอ้จะสวดนี่นะคะ แซ่บบ่หยองหยอง แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ เอ้า
อย่างนั้น
บ่แซ่บบ่ บ่แซ่บเตี่ย
เอาเงินทอดเอามาดู
อ่ะกินหลายๆ
บ่บ่
โอ้ยมือกล้องก็คือตาหักแท้พี่น้องผู้สาวนะคะหลานอมแอมค่ะ อืม แซ่บบ่ลูก
กำลังมา ย่างสายรู้เหรอ
โอ้กินคำใหญ่เด้อเนาะบ้านนี้แซ่บบ่ลูกอ่ะกินกิน
แม่ตักมาให้กินแน่ติล่ะ
จินจิน เออ เขาทำงานอยู่เห็นไหม
เดี๋ยวก็ตักมาให้มันอยู่นี่ก็ได้แต่
หลังจากกินข้าวแล้วนะคะเฮามาเฮ็ดอ่า
อีกองไปตัดเอาเฮียนมึงนั่นหน้ามึงนั่นไปกวางงาม
ขนมหวานกันต่อค่ะเขาเอิ้นอีหยังก็บัวลอย
ตัดมาจักหาอันบ่พ่อบ่
ปั่นปั่นปั่นหน่วยบัวลอยนะคะพี่น้องมาดูกันว่าน้องแหม่มจะทำเป็นไหม ไข่บัวหวาน ไข่เค็มบัวลอยไข่เค็ม อะไรเขาทำอะไรอ่ะ
ต้นเข้านี่อะไรนี่มาเบิ่งนี่ต้นเขานี่มาเอาย่ายนี่
เบิ่งเบิ่งน้องน้ำเด้อ ยำเบิ่งหลานน้ำเด้อ
อีเขา มาเอาย่ายมานี่ เขาเองเลย
แน่นอนเว้ย เอาสดอย่างจริงเนาะไม่มีการตัดต่อเนาะว่าของใดกันออกจังซั่นแหละ
อิหยังล่ะ
ก่อนหน่อยๆพี่น้อง
เอ้ยมาไปเอ้ย เอ้ยไม่เห็นเลยลูก
ไม่ยังไงน้องไม่ยัง
แต่ว่าตัวนี้ใส่ใบเตย
ก่อนใหญ่อยู่บ่
สีเขียวใส่ใบเตย สีเขียวใส่ใบเตยก็บอกเลยที่ละลูก สีเขียวใบเตย
โอ้สีเขียวใบเตยบุ้ย
อันสีแดงนี่ใส่น้ำเฮลูบอย
สีสีแดงนี่ใส่น้ำเฮลรอย
ไม่เห็นไปไปได้เดือด ลวกข้าวต้มนะ ไอ้มึงตัดอันขาผมให้บ่ได้เฮ็ดหยังบัดนี้
อันนี้เขาจะเฮ็ด
เขาใส่
อันนี้เราจะทำอ่า
ใส่ใส่สิกันขี่ตะลดซื่อๆนะ
บัวลอยนะคะ
เฮ็ดแบบงานมันเห็นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ล้างหมด ตักเอาตักเอายังคะ
จะเอาอะไร
นี่นะอ้อยนี่นะเฮ็ดใส่ต้นอ้อยนี่
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตอ่าเฮ็ดเวียกก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บถ้วยเก็บจานอ่าซอยหน้าซะก่อนนะคะอ่าสำหรับการทำบุญบ้านก็ เฮ็ดเฮ็ดบุญเฮือนบุญซ่านก็เพื่อที่จะแบบอยู่ซุ่มอยู่เย็นอยู่แบบมีความสุขความเจริญผู้อยู่ก็มีความสุขความเจริญนะคะ อิหยัง จัก บ่บ่อันนี้สิใส่ซ้อนไปหาหม้องเทหม้องอื่นพุ่น เตียนเสียนบ่บ่เอาดอกพี่น้องจังเบิ่งดี แอมไปปีน้ำให้แม่มแหน่
นี่มาเจอคือขาแหล่ดึงขาส่งกูแน่ลูกมาล่างตีนแน่ลูกเร็ว
มาล้างถ้วยน้ำกันพี่น้อง มาล้างถ้วยงานบุญด้วยกันนะคะ พี่น้ำนี่ลูก มาเด้อค่ะรับสมัครคนล้างถ้วยซอย ทักทายพี่น้องนะคะ อันนี้คืองานบุญของเรานั่นเองนะคะ ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง สำหรับค่ะคลิปนี้วิดีโอนี้ก็เอาไว้สำหรับสักวันนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะขออนุญาตเฮ็ดเวียกก่อนนะคะพี่น้องจังเจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่แบบติดตามรับชมให้กำลังแรงใจนะคะขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย